สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เพิ่งออกรางวัลไปนะคะ รอบนี้เดี๋ยวเรามีแนวทางมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามีบัตรขูดท้าวเวสสุวรรณนะคะสำหรับใครที่รอคอยอยู่นะคะ แล้วก็กำลังมองหา แนวทางดีๆนะคะ วันนี้เรานำมาฝากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขูดกันเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ มาทายกันได้นะว่าเราจะได้เลขอะไรกันนะคะ วันนี้ สำหรับใครที่อยากตามนะคะ เห็นเลขแล้วชอบนะคะ ช่องทางอยู่หน้าโปรไฟล์ไปตามกันได้เลยนะคะ ปัดขวาไปได้เลยนะคะ เรามีแนวทางดีๆให้ บ่อยแน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ จ้องกันให้ดีๆนะคะ กดติดตามหน้าช่องไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีมาฝากกันอีกนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่แอดนำมาฝากนะคะได้แล้ว